วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Heisei Ten Legend Riders Gashat Set นี่ ครับคราวนี้เราก็มาถึงกาแชทอันที่ หก กันแล้วจาก สิบ Rider Heisei นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับคุณฮิบิกินั่นเอง ชื่อเกมคือ Taiko Master Hibiki นะครับก็เป็นรูปคุณฮิกำลังถือไม้ตีกลองนะครับผมไทโกะคำนี้มันคือกลองไทโกะของญี่ปุ่นเขานะฮะ อย่างที่คุณฮิบิกิเขาตีในหนังนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีเป็นเกมเคยเล่นในห้างไหมที่มันตีขอบ ตีขอบตีตรงเนี่ยมีแล้วมีดนตรีมีเพลงอะไรด้วยอ่ะมาดูตัวกาแชทกันธีมสีคือสีม่วงและสีแดงนั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้ชื่อ Taiko Master Hibiki ด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ มาฟังเสียงเขากันเอาอันนี้ออกก่อน กดจึ๊ก อ่าเสียงมาตรฐานเลยของฮิบิกิทุกของเล่นนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นชื่อของเล่นแล้วก็มีติ้ง ตุ่มนะฮะ ไทโกะ Master แปลว่าอะไรแปลว่าอาจารย์แห่งกลองไทโกะหรือว่าปรมาจารย์กลองไทโกะอย่างนี้ก็ได้นะครับมาเล่นกับ GamerDriver กัน Level up แสงสีม่วงเห็นชัดดีเนาะอืม เฮ้ยเฮ้ยบิเก้ไทโกมาสเตอร์ฮิบิกิใช่ไหม <laughs> ไปอีกที อ๋อ hit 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 น่าจะใช่ฮิตก็คือตีไง hit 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 ฮิตตัวฮิตตัวฮิตอ่านะฮะ อันนี้ก็ของสไนป์แบงแบงชูตติ้งอ่ะ อ่าอันนี้นานๆอยู่เหมือนพ่นไฟแล้วก็มีตอมีตีมีตีกลองปิดท้ายตุ้งตุ้งแล้วก็วุ้มเงียบหายไปพักหนึ่งนะแล้วก็วุ้มอีกทีหนึ่งอ่ามาฟังอีกทีครับ นี่พ่นไฟพ่นไฟ ระเบิดระเบิดแล้วก็ปิดตัวกลองตุ้งตุ้งเงียบ อ่าแล้วค่อยระเบิดตุ้ม <laughs> ไทโคมาสเตอร์คำเนี้ยไทโคมาสเตอร์มันฟังเหมือนไถโคนะไถโคกระบือไถไถชีวิตไทโคมาสเตอร์เจ้าแห่งการไถโคไถชีวิตโคกระบือนะฮะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิวกาแชทเลเจนด์ไรเดอร์ของฮิบิกิไทโกมาสเตอร์เอ้ยไทโคมาสเตอร์เอ้ยไทโกถูกแล้วนะฮะก็อ่าย้อนดูกาแชทเก่าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เคยรีวิวมาแล้วกดตัว i บริเวณนี้ไปดูได้นะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะรีวิวมา หนึ่งจุดห้า กับสติ๊กเกอร์ไลน์รีวิวแมนก็กดตัว i เช่นเดียวกันไปดูไปซื้อได้นะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูกิมมิคเสียงของคุณฮิบิกิที่ซ่อนอยู่ในกาแชทลูกเล่นอันนี้กันว่ามันอยู่จุดไหนอะไรยังไงบ้างไปฟังกันเลยครับ ลูกเล่นกิมมิคของคุณฮิบิกิเขาน้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีเสียงแต่ฟิว แล้วก็ตุ่มๆอะไรแค่นี้ซึ่งมันมันเห็นไม่เด่นชัดเหมือนไรเดอร์ที่ผ่านๆมาแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย ไทโคมาสเตอร์